มันเปิดมันติดหวาน
รสชาติเป็นไง รีวิว
อร่อย
เออ เจ้าก็นอนเพราะว่า
หัวไชเท้าดองใช่ไหม
ใช่แล้ว หัวไชเท้าดอง
นอนเพราะว่าอัน กิ๋น กิ๋นสะปะ แล้วกิ๋นแบบว่า เนี่ย คือแบบลำ แล้วก็ใส่แบบเต็มปาก
รีวิวแบบนั้นอะ
น้องดูรายการอาหารไปแล้วช่วงนี้ ถ้าดูแล้วจะคิดอยากแบบอาหารบ้านเฮาไง
กิ๋นแมวเนี่ย
นักหวานหันเนาะ
หันแล้วเหรอ
เห็นไหม กิ๋นค้างคาวน่ะ กิ๋นค้างคาวที่มันเอามาขวาง
ดำคือ
แล้วดำปื้อๆ แล้วก็แล่แล่แล่ควักไส้ออกมา
กิ๋นค้างคาวเบสิกมาก นี่กิ๋นแมวเจ้า กิ๋นงู งูเป๋น คดเต็มจานเลยนี่ คด เจ้าก็กิ๋น
ก้าง KFC บ้านเฮาอันนี้
ฮะ
ก้าง KFC บ้านเฮา
โอ้ KFC บ้านเฮาลำแต๊
เนาะ คิดถึง KFC เลยอะ อันนี้มันเลี่ยนไปหน้อยนึง น้ำลาบมันอะ
สไตล์
ถ้าบ่มีกิมจินี่แย่เลย
เออว่าถ้าเป๋นสไตล์นี่บ้านเฮาก็เลี่ยนอยู่นะ
เลี่ยน
เลี่ยน ข้าวหน้าไก่ทอดอะ
คือบ่ต้องราดก็ได้อะเนาะ เฮาก็ราดมายองเนสดาวเนี่ย
แต่ KFC บ้านเฮามันถึงเนี่ยอันนั้นมานะ
เขาแยกไง
พวกลาบ อะไรนั่นน่ะ เออ
ไก่ทอดแล้วผงลาบเอามาคลุกๆ อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ความจริงน่าจะแยกเลยเพื่อคนบ่ชอบอะ
ราดน้ำเยอะไปเนาะ
ใช่ นั่น
เนื้อไก่
กินให้อร่อยด้วยสิ
กินให้อร่อย อร่อยจริงๆ นะ มันกินข้าวนอกบ้านวันนี้อร่อยมากๆ เลยนะ
อันนี้ยังไม่ใช่ตัวตนค่ะ มาตัวตน
วันนี้คือแบบทานข้าวนอกบ้านอร่อยมากเลยนะ
ชอบเป็นอาหารไทยแล้วก็ ยิ่งกินยิ่งเลี่ยนเลยอะ
ต้องกับส้มตำปูปลาร้า
น้ำซุปนี่อร่อยมาก เอามาบอก
โอ้ โอ้
ล้ำกว่าของญี่ปุ่นเยอะเลยอะ ของญี่ปุ่นเนี่ยก็โชยุ
เหมือนมีกลิ่นไม่ไหม้อะ หม้อเดียวกัน
อร่อยมากเลย
คือเหมือนมีรสชาติกลิ่นไม่ไหม้อะ หม้อเดียวกัน
ว่ามันกินแบบนี้แหละ
กินแบบนี้อะ
<laughs> บ่ใช่กินไหม้
กินเต้าหู้
เนาะ น้องว่ามันกลิ่นไหม้หม้อแล้ว
บ่ใช่
กินซอส
มันกลิ่นไหม้ไหม้นะ
กินของมันแบบนี้
อ๋อเคล็ดลับเลย
กินแล้วเนี่ย คือถ้าเราจะต้องกินน้ำซุปสไตล์เกาหลีเราต้องเอาหม้อไหม้ก่อนแล้วมาต้มนะ
ไม่หิวไม่หิวเนี่ยดูสิข้าวหมดละ
ไม่ รอดแน่ เลี่ยน
อันนี้กินได้ค่ะเพราะว่าสไตล์แบบนี้ค่ะ
ไม่อันนี้ต้องปูปลาร้าเท่านั้นค่ะ
ไม่หิว
ไม่หิวค่ะ
อืมไม่หิวค่ะแต่มากมากเลย
อืม บ๊ายบาย